ไม่ ชิวๆแล้ว
ไปก่อนนะเป็นสภาไม่เอานะ ใครเป็นก็เป็นนะเนี้ยขอนั่งขอ
ไม่เป็นไรต่อให้ใครจะหนีพี่ตูนไปกูก็อยู่กับพี่ตูนกูบอกแค่นั้นละ
เยสจริงพี่ชาย
ใครจะหนีก็ไปให้หมดกูจะอยู่จนกว่าเซิร์ฟจะเหลือคนสุดท้ายที่เป็นกูอะ
พ่อไหมครับ
เจีย
ให้แล้ว
เอาเลยเหรอเอาเลยเหรอรออยู่เหรออันนี้คือรออยู่เหรออันนี้คือรออยู่เหรอ อันนี้คือรอเลยเหรอ
เป็นยังไง
มันเอานะมันเอานะมันเอานะ
มันเอานะพี่ผมโดนชน
โดล่ารอยยิ้มโอ้
มันเอานะมันเอานะ
โดล่ารอยยิ้ม
ไม่มีมารยาทอะไรของมึงเนี่ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้เท่จังเลยเท่จังเลย
โอ้ยอยากโดนชนจังเลยอยากโดนชนจังเลย
โอ้ยหล่อแล้วหล่อแล้วหล่อแล้วแอคแล้วแอคแล้วได้แอคแล้วโอ้หล่อแล้วโอ้ ใครจะหล่อเท่ามึงวะเฮียเล่นแบบนี้ใครจะหล่อเท่ามึงวะเฮีย เหมือนพวกขยะไร้มารยาทอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
เท่จัดเท่จัด
ไม่เป็นไร
จะเท่ให้ได้เลยชีวิตนี้เหมือนเด็กมีปมใหม่คุย
ขอ
พี่ต้าพี่ต้าพี่ด่ามาหน่อยพี่ต้าพี่ต้าพี่ด่ามาหน่อยพี่ต้า
น่าจะโอริโอนะ
เก็บอาวุธเข้าตู้แล้วด่าอย่างเดียว
ใช่ไม่มีทางอ่ะที่มัน
ถือไม้ฮะถือไม้ฮะ
นี่ดูโลโก้ด้านหลังดีกว่าว่าถืออะไร
เอ้าแม็กรถไหน
แหม รอเลยสัตว์รอเลยมัน
รอขึ้นมาเลยเหรอ ชาร์จรอเลยเหรอ
ไม่พรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้มัน
เฮ้ยแล้วเขายุบแก๊งอย่างเงี้ยขู่มันหน่อยดิมันรักน้องมากไม่ใช่เหรอบอกถ้ามึงยุบเด็กในแก๊งมึงก็โดนไล่ตบไปเรื่อยๆตลอดชีวิต
ไม่ก็คือตอนนี้เป็นประชาชนยังจะได้ไปไล่กระทืบคืน
ใช่ถึงเวลาเอาคืนแล้วถึงเวลา
เอาคืน
คนไหนว่ามันชนอ่ะพี่
โอ้เสียงเหมือนมึงเลยอ่ะเสียงเหมือนมึงเลยอ่ะ
มึงชนไปเนี่ย
ครับใครมีกล่องยาขายผมไหมพี่
กล่องยาเหรอ
เสียงเหมือนมึงเลยอ่ะเมื่อกี้
ไม่ได้ชน
พี่ได้ขายผมได้ไหมพี่
ผมคันสีแดง
โอ้แหมเข้ามาจะเท่อย่างเดียวเลยโอ้โห
ครับพี่ครับ
แค่นี้ปะเนี่ยชื่ออันนี้ปะเนี่ยไอ
พี่
ใช่ครับพี่ผมเพิ่งมาครับ
พี่สงสัยด้วยดิ
จัดการให้แล้วค่ะเรียบร้อย
เดี๋ยวพี่ไปพารถ
พี่แจ็คขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมพี่
เฮ้ย
ฮัลโหลค่ะ
โหน้องลั่นจัดเลยน้องเอ็งลั่นจัดอ่ะ
ขอโทษครับพี่ขอโทษครับ
โอ้ยมึงลั่นจัดเลยน้องน้องเบาหน่อยเบาหน่อยลั่นจัดเลย
ลั่นไปน้องโหลั่นไปน้อง
ลั่นอย่างงี้เดี๋ยวพี่ให้เปียกมาคุยด้วยนะ
โยชิปะเนี่ย
อะไรนะครับ
เมล
ลั่นอย่างงี้เดี๋ยวพี่ให้อาเธอร์มาคุยด้วยนะน้อง
ไปแล้วคันนึงอ่ะเหลืออีกคัน
พี่อาเธอร์มาคุยด้วยนะ
เมื่อกี้โดนบินเท่าไหร่ครับ
เอาไปแล้วคัน
100 ล้าน
ของพี่ยูเป็ด
หายยังครับพี่
ใช่เหรอ
น้อง
โดนบิน100 ล้านป่ะครับ
โดนแบนเลือดขยะค่ะ ซื้อแล้ว
โอ้โห
เอาอีกคันนึง
เอาอีกคันนึงทำไมเอาอีกคันนึงมีรับ
เพราะว่าของแม็กคันนึงของเดียวคันนึง
โอเค
เหมือนพี่อ่ะพี่วิลลี่
อะไรนะโก๊ต
แป๊บนะพี่ผมหลุดพี่
รวยปะ
เมื่อไหร่จะคืนนี่อ่ะ
เราจะรันจนวันสุดท้าย
เป็นมีหนี้เพื่อลดหย่อนภาษี
ตัวพี่จะรันจนวันสุดท้ายอะน้อง
ชิว
ผมพูดเที่ยเนี่ย
ใช่ป่ะโปโลน้อง
ใช่พี่ชาย
มินี่เพื่อลดหย่อนภาษีใช่
ทำอะไรอ่ะ
ใช่
จริงมินี่7 ล้าน
เอาไงถ้าอยากโดนของแข็งก็มาโฮปแค่นั้นเอง
อยากเจออ่ะมีของแข็งๆอ่ะ
โอ้ยอย่าดีกว่าไปสตาร์ก็เดินหอแข่งเหมือนกันถ้าจะไปสตาร์นะ
โอ้
แจ้ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออมันต้องแบบไอเด็กคนนี้เว้ยมันต้องมีแบบไอเด็กคนนี้บอกให้น้องถ้ามีคนอย่างเองประมาณสักล้านคนอ่ะชีวิตแม่งน่าจะดีขึ้นเว้ย
อยู่เป็น
ต้องมีเด็กอย่างเองเว้ยเองแม่งเป็นเด็กดีจัดเลยนี่สักพักเดี๋ยวแม่งด่าแล้วแม่งก็ออกเกมละดู <laughs> สักพักเดี๋ยวแม่งด่า
โหน้องรถแดงเตรียมพร้อมแล้วมั้งน่ะ
ดูดิ
ทรงเองไม่ค่อยดีเลยว่ะน้อง
ยึกยักยึกยัก
แต่มันถอดใจมันถอดใจก็ถอดใจมันก็ถอดใจไม่สุด
อะไรคะว่าไง
โอริโอบอกว่าฮกซุนยุบได้ไงครับติดกับโอริโออยู่5,000ใบ
ค่ะพี่
ฮะใช่เหรอ
มัน
ใช่ครับ
ไม่ได้คุยนะใช่
ถ้ามันถอดใจจริงมันจะขายทุกอย่างเลยอะไรวะ
โอริโอบอกว่าติดกับโอริโออยู่5,000ใบ
ถอดใจแบบทิ้งอ่ะ
ถูกต้อง
ผิดละใช่เหรอจริงเหรอ
ถูกต้องพี่ผมเห็นด้วยนะคนเราถ้าไม่ได้ไม่เอาอะไรแล้วจริงๆอ่ะจะขายทุกอย่างทิ้งพี่
คือขายในราคาล้านเดียว
กูจะไม่เอาอะไรแล้วใช่
ขายในราคาหัวร้อนอะ แต่ว่าลิงมันบอกอ๋อกูไม่ได้โง่ไง
อืม
ถ้าขายกูรับเลยแหละ
มาอีกแล้วเหรอพี่แจ็คมาอีกแล้วพี่แจ็คมาอีกแล้ว คันสีชมพู
โอ้ยวันนี้ได้ปวดคนละครับ
ไอ้ทำไมไมเวิลแม่งทำไมไมเวิลมีคนสะทุนอะไรอย่างงี้ด้วยวะ กูไม่เข้าใจเลยว่ะคนสะทุนคนที่แบบมีความคิดเหี้ยๆอะไรอย่างงี้มีอยู่ด้วยเต็มไปหมดแล้ว
มันคิดว่าถอยแล้วเท่กันไง แต่จริงๆพวกกูก็ไม่ได้ไปยุ่งไปที่อะไรพวกมึงนะ
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจความคิด
มึงก็อยู่สังคมของมึงไปกูอยู่สังคมของกูไปต่างคนต่างอยู่ไอ้เหี้ย มึงจะทำให้สังคมมันเละทุกเกมเลยเหรอวะไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยขยะไม่รู้ต่ำ
น่าจะเป็นคนที่ถอยมากเลยอ่ะคนอะไรอย่างเงี้ย สำหรับเราไม่ได้ซีไงพี่แต่สำหรับคนอื่นไงใช่ป่ะพี่ น่าเป็นคนที่ถอยคนคนหนึ่งเลยนะเหี้ย
เท่มากไอ้ตาเท่มากเท่แล้วไอ้โง่เท่แล้ว
แล้วก็ดิต่อเต็มต่อไปก็ดิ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 มึงดิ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 สูตรมึงอะดิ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  ดิแล้วดิแล้ว
ดิแล้ว
อะไรเดี๋ยว
เข้ามาชนแล้วก็ดิ
มันดิดไปละ
ตามนั้นมีแค่นี้แหละ ต่อคิวแบบไอ้เนี่ยนั่งแบบนั่งเข้าคิวเขาอะแล้วก็มานั่ง
ไม่ได้ฉัดเล่าเมื่อกี้
ไม่นั่งต่อคิวกัดเล็บอยู่กัดเล็บอยู่แล้วก็ดูไปด้วยกัดเล็บ
ได้ฉัดแล้ว
ไม่พวกนี้มันมีคนจ้างอะน้องพี่บอกก่อนนะมีคนจ้างนะ มันมีคนจ้างมาทำอะไรแบบนี้นะมึงรู้ปะ
โอ้
เดี๋ยวบอกพี่ตูนก่อนมีคนจ้างมาทำอะไรแบบนี้นะเอาจริง
เดี๋ยวหาตัวคนจ้างก่อน
มีคนจ้างไว้เอาง่ายๆมึงเอาบัตรทูให้มัน50 บาทมันก็ทำให้มึงแล้ว
โอ้
เหี้ยแม่งต้องแบบมากอ่ะ50ยังเอาอ่ะเนาะ น่าเติมเลยวะน่ะ
อยากรู้ mindset มันว่ามันเป็นคนแบบนี้ได้ยังไงวะ <coughs> การที่แบบว่า
วีเคเปล่าวะ
ไม่ต้องถามหรอกว่า mindset เป็นคนแบบนี้ยังไงมึงต้องถามว่าครอบครัวมันโตมาแบบไหนทั้งโคตรมันอะ
ไม่เข้าใจเลย
ตั้งแต่รุ่นทวดมันอะโตมาแบบไหนทำไมถึงมีสันดานแบบนี้
ใช่การที่อยู่ร่วมกับคนในสังคมแล้วทำตัวเหี้ยๆอย่างนี้แม่งอยู่ได้ไงวะ
จริงครับจริงโคตรกำมารอ
ไอ้เหี้ยนี่บอกให้อยู่ในสังคมผู้ใหญ่ไม่ได้นะที่แบบอยู่ในที่ผู้ใหญ่อยู่ในกันหมู่เยอะไม่ได้นะเพราะน่าจะโดนเขากระทืบตายเหี้ยเพราะว่า
ไปที่ไหนเอาง่ายมึงไปที่ไหนสังคมเขาก็เลือนเพราะพวกมึงอะก็คิดเอาแล้วกัน
โคตรขี้ข้าโคตรไพร่อะ
น่าอยู่ในสังคมที่แบบมีผู้ใหญ่เยอะๆไม่ได้เพราะว่าไอเด็กเหี้ยนี่น่าจะเป็นคนที่ เดี๋ยวนั่งอยู่เดี๋ยวทำตัวมันงึกหัวทำตัวเป็นจิ้งเหลนที่อะไรบ้างแล้วก็หยิบนู่นหยิบนี่แดกเคี้ยว
มานั่งเต้นตั๊กแตนตามค่ายกูดูไอสัตว์เดี๋ยวกูจะตบกระบาลมึงด้วยเด็กเหี้ย
น่าเจือนไปเด็กไอควายถ้ามึงนั่งดูอยู่ไอเหี้ยขยะ ไอเด็กหน้าส้นตีน
ไม่มันมีปมหรือเปล่า
สมเพศนะ
ไอเด็กเหี้ยอะไรยังอายสัตว์มึงหัดความคิดตัวเองหน่อยเหี้ยขยะ
พี่สงสารพ่อกับแม่มันนะที่เลี้ยงมันมาโตขนาดนี้
โอ้โห
จริงจริงสงสารจริงเพราะมึงขยะเกินไอ้เหี้ยบางที
ต้องเอาเงินบริสุทธิ์แค่ไหนอะมาเลี้ยงดูให้เด็กเหี้ยอย่างเงี้ยโตขึ้นมาได้
เผลอพ่อแม่มันไม่อยากให้มันเกิดด้วยแต่ทะลุ
เอ้ยหรือว่ามันไม่มีพ่อกับแม่วะ
อาจจะมีนะแต่ต้องมานั่งตามหาพ่อกับแม่ทั้งที่พ่อกับแม่มันก็ทิ้งมันไปอ่ะ
อ้าวนี่กูแค่หยอกนะอันนี้แค่ทดสอบนะอันนี้พี่แค่ทดสอบนะ
เกมนี้มันเกมหาสังคม
อันนี้พี่แค่ทดสอบนะพี่ไม่ได้ด่าจริงนะอันนี้พี่แค่ทดสอบนะอันนี้พี่แค่ทดสอบนะพี่แค่ทดสอบนะพี่บอก
ทดสอบไงที่ทดสอบไง
พี่แค่ทดสอบนะเมื่อกี้ที่พี่ด่าพี่แค่ทดสอบนะ พี่ทดสอบจะมีใครอยู่ข้างพี่บ้างไง
ผมไม่หนึ่ง
แม่งลองแล้วมั้งถ้ามันได้ยินนะพี่
ไม่จริงๆมันไม่ได้อยากเข้ามาหรอกมีคนจ้างไหมก็บัตรขูด50ใบหนึ่ง เดี๋ยวกูให้มึงก็ได้นะ100อ่ะกูให้มันมากกว่ามึงเท่านึง
ไม่เดี๋ยวให้1,000ก็ได้
เออเดี๋ยวให้1,000แล้วมึงไปทั้งกลุ่ม
ไอผมไม่เอาดีกว่าเอาง่ายผมไม่เอาดีกว่าถ้าแล้วแบบมาทำสัปดาห์นี้ผมไม่เอาดีกว่า
เดี๋ยวพาไปเดิมพันหัวละ10 บาท
เอางี้เดี๋ยวกูให้มึง1,000แล้วมึงไปกันทั้งกวนเลยเคปะ
ไม่เอาดีกว่าพี่
ไอเปียกนี่ครับว่าไอเปียกนี่ขนาดเด็กเฮียนะแต่ยังไม่มีความคิดที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยจริง ไอ้เฮียเปียกไอโปโลอ่ะ
สูงสุดก็แค่สไนด์อะผมอะ
พวกน้องๆกูที่ว่ากินเกียนนี่คือยังไม่มีความคิดอะไรที่จะทำแบบพวกมึงเลยไอ้เฮีย จริงปะพี่แจ็ค
จริงครับพี่จริงครับ
จริงครับพี่จริงครับ
โดนหนักขนาดไหนยังไล่ไม่ออกอะแค่นั้นอะ
จริงเพราะว่า ไม่ถอดเสื้อ
สงสารว่ะเนี่ยสงสารจริงเห็นใจเว้ยเห็นใจอ่ะ
แต่ก็ดีขอบใจพวกมึงมากที่มา ขอบใจมากเว้ย
จริง
ใจมาก
จริงจริง
กูพวกกูไม่ซีหรอกแต่ขอบใจพวกมากเว้ย
เอาไงพวกกูอะชินอยู่แล้วเพราะกูเล่นมากันหลายเกมพวกกูไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนอะไรพวกนี้หรอกเพราะกูเจอกันมาหมดแล้วไอ้เหี้ย มึงแบบทำตัวเหมือนเพิ่งหัดแตะคอมครั้งแรกอะ โอ้โหกูไม่อยากจะด่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวร้องอีกไอ้สัตว์
ขอบใจมากเว้ยที่มาเช็คอินด้วยขอบใจพวกมึง
เออเช็คอินให้พี่หน่อยเอ้ยที่ขอบใจมากเว้ยน้องสุดท้ายมึงก็มีมึงอย่างน้อยมึงก็มี whitelist อะ
เอออย่างนั้นมันก็มี whitelist อะ
จริงจริงครับพี่
เอาง่ายอย่างน้อยมึงก็นั่งขอข้อมูลเพื่อให้เขาให้มึงผ่านอะ
ใช่
เอาง่ายมึงต้องนั่งประดิษฐ์คำดีแค่ไหนเขาถึงให้มึงผ่าน whitelist อะ มึงคิดเอาแล้วกัน
คุ้มอยู่50 บาทน่าจะคุ้มอยู่
ไอ้เหี้ยสงสารคนอยากเล่นหมดแล้วแบบไม่มีวันนี้อะเนาะ
ไม่พอใจก็ได้หมดมึงจะเอาแบบไหนก็ได้20 20เนี่ยชนที่ไหนก็ได้กูไปหามึงได้แต่ว่าก่อนเล่นอ่ะกูตรวจคอมนะ
อุ้ยเอาแล้วไงประเด็นนี้
ที่ไหนก็ได้มึงไปเอาใครมาก็ได้ใครก็ได้กูบอกเลยว่าใครก็ได้แก๊งไหนก็ได้ได้หมด แค่มึงมีเงินเดิมพันมาให้กูอะให้น้องกูไม่เล่นเสียเวลา นับรายหัวนะของน้องเรานะเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ใช่
หัว
เพราะว่า
รายหัว
รายหัวเพราะว่ามันจะได้คิดราคาไม่เท่ากันไง
หัวไม่แพงมากก็ได้เพราะว่าหัวชิวๆเข้าใจ
เอางี้หัวละหมื่นแล้วกัน
ใช่ไม่แพงมาก
20 คนก็200,000อะ
ถูกต้อง
มึงไปให้คนที่จ้างมึงอะจ่ายมาดิ
มันมีเหรอพี่ชายมันมีเหรอ
ชิวๆ แล้วก็เนี่ยมันมาทำอะไรเงี้ยสักวันหนึ่งพอมันมีลูกฮะเนี่ยพ่อ
พ่อเนี่ยเคยไปทำแบบนี้มาด้วยนะลูก
ใช่พ่อเนี่ย คือมันจะพูดประมาณนี้พ่อเนี่ยเคยขับรถชนคนนะลูก พ่อเนี่ยเป็นคนที่โหดมากเลยหนูรู้ไหมพ่อเคยติดคุกมาก่อนนี่แต่มันแค่ชนมันชนในเกมนะแต่มันไปเอาให้ลูกฟังว่ามันเคยขับรถ
เดี๋ยวส่งท้ายไปตก
ขอถามได้ไหมพี่
เดี๋ยวส่งท้ายตกกระบาลเดียวน้องเนี่ย
เฮ้ยเอาดีพี่ตกไปอีก
เราเลย
พี่ผมขอถามได้ไหมอ่ะ
หาที่ไม่พี่อีกเดียวเลย
ถามว่าไงครับว่าไงครับ
ผมขอถามหาคนได้ไหมพี่
อ่ะชื่ออะไรครับชื่ออะไร
หาคนครับชื่ออะไรครับ
ชื่อดาฟครับ
ไอ้ดีเจนุ้ยไหนอะ
ดาฟครับ
พอแล้วพอแล้วน้องเลิกให้ข้าวแล้วเลิกให้ข้าว
งั้นไว้ก่อนงั้นไว้ก่อน
เสี่ยวเสี่ยว
โอเค
เอาไงเสี่ยวรักไซอ่ะพี่ขอไม่อยากคุยด้วย
รู้แค่ว่ามันจะมีการ
ตัดผมมูเลตมึงคิดว่าหน้ามึงเป็นคนอเมริกันหรือว่าเกาหลีปะไอ้เหี้ยขยะหน้ามึงนี่อย่างกระปวกไอ้สัตว์
พี่ดาฟ
มาหาพี่ดับทำไมครับน้อง
เปล่าผมเห็นเขาใน TikTok แล้วเขาก็ร้องแบบว่าเมื่อไหร่นางฟ้าจะมองหมาวัดจะละชัดชัดจะละตะแตด
เฮ้ยน้อง
เขาไปหาสาวพี่ดับอ่ะ
หาคนชื่อว่าอะไรพี่ชมพู่ปะ
ชื่อหลินครับน้อง
อ๋อแจ็คสันหวัง แล้วผมจะเอารถกลับยังไงเนี่ย
น้องเองอายุเท่าไหร่เนี่ย
เอาซีครับไอซี
เองเป็น VIP พี่ดับปะเนี่ยใช่ปะ
VP คือเร็ว
เองเป็น VIP พี่ดับปะเองอะ
เปล่า
เองสมัคร VP กับพี่ดาบไปเล่นเข้ามาในเมืองใช่
อะไรนะ
สมัคร VP กับพี่ดาบเล่นก็เข้ามาในเมืองใช่เองอะ
VP คืออะไรพี่
ไม่เองใส่500เองใส่500
เองสมัคร VP กับพี่ดาบไป
500 บาทโอนไปบ้านแล้วเองขอลั่นเขาอะใช่ปะ
ผมไม่ได้ใส่ ผมไม่ได้ใส่
ทรงเองโคตรได้น้องโคตรน่าโดนอะทรงโคตรน่าโดนอะ
อะไรอ่ะพี่
จริงๆนะถ้าพี่เจอข้างนอกนี่เขาบินมาหาพี่นะ
ไม่ผมผิดอะไรปะเนี่ย
ไม่ผิดทำน้องเองอายุเท่าไหร่เนี่ย
OC หรือ IC เหรอคะ
นี่ เองเอาจาก OC ก่อนก็ได้เอา OC ก่อน
OC
เฮ้ยมึงขำอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ขำอะไร
อะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ย
OC อายุเท่าไหร่ครับน้อง
OC 10เอ้ยเอา IC ก่อนดีกว่า IC
เฮ้ยน้อง10 ขวบจริงเหรอเนี่ย
OC 10ครับใช่ครับ
เฮ้ยเล่นเกมดึกแล้วน้อง5 ทุ่มครึ่งแล้วไปนอนได้แล้วไป
หืม
โหแม่งเหมือนหมูอ่ะ
เฮ้ยมึงก็ FiveM มึงก็นักเล่น FiveM ที่แท้จริงนี่หว่า
โหเวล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 จีเลยเวลเวลอ๋อ
พี่กูโดนไหวเฮีย
เออผมเครียด
ข้างนอกอ่ะเจอกูข้างนอกอ่ะโหพี่กูโดน
ใช่เหรอมันพูดอย่างนี้เลยเหรอ
กระเป๋า
เองอยู่ปออะไรเนี่ยเองอยู่ปออะไรป5เหรอ
รั่วไอ้สัตว์
ปสี่
ป4เหรอ
ด้วยจริงพี่
ปีหนึ่งซ้ำไปปีหนึ่ง
เฮ้ย
พอดีแบบ
มีซ้ำด้วย
โดดเรียนครับไม่ได้เรียน2 เทอม